ไม่รู้ว่าชุดช่วยวันนี้ชุดช่วย อันนี้มันแมลงทับปะวะ
เอา แต่ชุดไข่เข้ามา
รองเท้าทำไมไม่ถอดวะ บุซี่นายลืมรองเท้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีที่ว่างไหมสวัสดีครับมีที่ว่างไหมครับ
สวัสดี
ดี
ที่ว่างไหมครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
Assalamualaikum semua.
ครับ
ที่ว่าง
โอ้โหโอ้โห
你好，Hakuna Matata.
เครื่องบินลำเดิมเนี่ย
ดีครับ
早上好，我有冰淇淋。
ที่อยู่นะครับ
โอ้โห
เอ้า
เอ้ยเดี๋ยวเรา
ไอชื่อนี้ไงที่มีสิงโต
พี่ เบอร์สี่มากตรงนั้นเดี๋ยวโอเค เพิ่งจะได้ใช้ชุดสวยนะเนี่ย ตรงนี้
บิน
500 500 500 500 500 500ลง
บิน บิน
ดิ่งแล้วจ้าดูชุดฉันซะก่อนชุด ข้าจะบินเหมือนแมงทับทอง แมงปีกแข็ง
รองเท้ายังอยู่คู่เดิมอยู่เลย
Wait.
หัวแหลม
<laughs> วิ่ง วิ่งโอ้ยไอ้นั่นไปแล้ว
Watch out!
โอ้ยมันไปก่อนแล้วตีหนึ่ง
เอาวะ
Watch out!
ไหนๆก็มาแล้วกูใส่แม่งแล้ว
เอาวะอีกตานึงเนี่ย
มา กัดฟันปลอมแล้วกู เจ๊จะมาทำไม
ซอยเขาแน่ซอยเขาแน่ ซอยเขาแน่ ซอยเขาแน่
Watch out! Help!
แม่งไม่ล้ม
Marked a location. Help!
อือหือ
Watch out!
ไอ้เงี้ยว ไอ้เงี้ยว
สวยเพื่อน
Awesome. Thanks.
น้องเอาแล้วลาว
เออตายกูเลยที นักร้อง
น้องเอาแล้วลาว
Thank you.
ตายไปสามเหลือ
ไอตัวตรงที่ยิงหนูตายแล้วเหรอตะยอด ขวามือนั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้โห
ไม่ทัน กำลังพันยา
เพิ่งจะได้ใส่ชุดช่วยเลย <laughs> ยังจะ
Awesome.
ลีลาเขาอีก <laughs>
Thanks.
โอ้โห ใส่มาเป็นต้อยหมวกแดงเลยนะ นู่น หลังเข้า เบอร์สี่หลัง รถเห็นไหม
Marked a location.
มันหนีแล้วไอ้คนที่ยิงผมมันหนีไปแล้วนู่นแล้ว
Awesome. Thanks.
โอ้ย ฉันขออนุญาตไม่มองกล้องนายได้ไหมเบอร์สี่ นายรู้สึก
Awesome.
เหมือน
Thanks.
นั่นน่ะ กุ้งกิ้งกุ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ๊กกุ๊กอะไรก็ไม่รู้หลายหูหลายตาว่ะ <laughs> อ่ะนั่งยาวไปเดี๋ยวลุงไปเข้าห้องน้ำกันเด้อ
Watch out!
คนน่ะ
Watch out!
กำลังไปครับ โอเคตายแล้ว แสดงว่าไอ้ตัวขี่รถมากับไอ้ตัวนั้นคนละตัวกันนะ
ใครถีบออกไปจากเกมวะ นี่ กำลังลุ้นแต่ยอด ไปแย่งถั่วหนูเมื่อกี้ไงแต่ยอด กินมาม่าดิบอีกแล้ว
คูณหก
Marked an enemy's death crate. Awesome. Awesome.
ฮัลโหลเบอร์สี่
Wait.
อ่า
นายไปติดตังใครมาเปล่าลุกลี้ ลุกลนจังเลย
Let's go.
ลุกลิกลุกลิกอะเบอร์สี่อะ <laughs> เฮ้ย น็อกน็อกน็อกไม่น็อกน็อกไม่น็อกไม่น็อก250 205เลยป่ะ
助けて。
ไปโผล่มาเคาะอีกสักหน่อยเว้ย
เอาเจ๊ออกไปแล้ว
เจ๊แกกดผิด ราคาหาซื้อของดีกว่าให้แม่งมาเอง ถ้ามันอยากฆ่าเรานะ
I got supplies.
โอเคครับ กระตุกเหมือนมีคนจะมา อืมจะเห็นอีกเนาะ อ๋อพวกมึงตีเดียวกันในเฮียกูนึกว่าคนละตี